ตอนนี้อยู่ที่ อุทยานฤาษีนารอด ที่ อำเภออู่ทองสุพรรณบุรี เป็นวันตรุษจีนพอดีมา ไหว้เจ้าที่สุพรรณที่บ้านก็เลย แวะมา จากสองพี่น้องมาที่อู่ทองก็แป๊บเดียว ที่ด้านซ้ายนี่เป็น องค์พระพุทธโสธรองค์ใหญ่เลย ด้านในมีศาลา มีโดมคลุม เขาก็จะมีจุดขายดอกไม้ธูปเทียนเป็น จุดๆที่ๆไป ฟรีนะเข้ามาที่เนี่ยฟรีไม่ต้องเสียค่าเข้าใดๆทั้งสิ้น เป็นไม่ใช่วัดอ่ะเป็นอุทยาน องค์ฤาษีนารอดองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เข้ามาก็บริเวณนี้ก็จะเป็น รูปปั้นเสือ ด้านหลังก็จะเป็นแม่กวนอิม ด้านหน้านู้นก็จะเป็น ประตูลอด ปากเสือถ้ำเสือเข้าไปหา พ่อแก่ ตรงนี้ก็เป็น พระพุทธรูปอีกองค์หนึ่ง แล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณ องค์ใหญ่เลยเป็น เวสสุวรรณ องค์ใหญ่ ใช่หรือเปล่าดูไปดูชื่อกัน องค์มหาจักรพรรดิ อะไร สัมพลบดีไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่ได้ใส่แว่นสายตา อ่านไม่ถึง นี่ ซูมเอาไว้ ใส่แว่นค่อยอ่าน
แสงลืมตามไม่ได้หรอกไปถ่ายเลย แสงไม่เอาออกมาหาแม่แล้ว ไปมาหาแม่แล้ว
บริเวณนี้เป็นองค์ ปู่ฤาษีนารอด พ่อแก่ องค์ใหญ่
เออพื้นนี่ไม่ร้อนจริง นี่ก็กลัว
อันนี้แดด จัดมากที่สุพรรณเนี่ย คือไม่ใช่เฉพาะที่อู่ทองที่เดียว อยู่ที่บ้านสองพี่น้องก็ เอาเรื่องเลย แดดร้อนมาก ถ่ายรูปไปหน่อยกล้องตัดกล้องตัดตลอดเลย เครื่องรับไม่ไหว อันนี้เป็นด้านหลัง ของพ่อแก่ ฤาษีนารอด